อย่าลืมกดติดตามช่องพี่เหน่งสายฮาด้วยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีพบกันอีกครั้งนะครับ กับช่องของพี่เหน่งสายฮานะครับ ที่ว่าปลูกต้นไม้ ข้างบ้านนะครับ ปลูกบอนหูช้างด่างเหลืองข้างบ้านนะครับ แล้วก็สร้างรายได้ได้นะครับ ตอนนี้จะพาไปชมกันนะครับว่า ช่วงเย็นๆแบบนี้นะครับ อากาศดีๆแบบนี้ ในสวนต้นไม้เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ ไปชมกันเลยครับ เนี่ยครับก็จะมาเจอต้นแม่พันธุ์ในสวนนะครับที่ช้ำน้ำไม่เป็นไรครับ สวยครับ นี่ครับด่างเหลืองสวยนะ เสียงฟ้าร้องครึ้มๆเลยครับ ฝนทำท่าจะตกเลยครับ ฟ้าร้องเยอะแยะเลยนะครับตอนนี้ นี่ด่างเหลืองครับ แม่พันธุ์ในสวนก็จะสวยประมาณนี้ครับ เพื่อนๆที่ทักมาแล้วก็แบ่งต้นไม้ไปนะครับ ก็ อนาคตต้นไม้ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็คือ ที่แบ่งจากผมไปนะครับ ก็บอกเลยครับว่า เป็นหน่อจากต้นไม้ในแม่ในสวนนี้นะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ ก็ต้องขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ ที่อุดหนุนสวนไม้เล็กๆของผมนะครับ กราบขอบพระคุณจากใจจริงเลยนะครับ นะครับ ขอบคุณมากๆทุกคนเลยนะครับ ที่ยังคงให้การสนับสนุน บอนหูช้างด่างเหลืองในสวนข้างบ้านของสวนของผมนะครับ ก็ ขอบคุณทุกกำลังใจที่ ยัง ติดตามกันคอมเมนต์ สอบถามกันอยู่เรื่อยๆนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ยังเป็นเพื่อนกันได้สอบถามได้นะครับผม นะครับ มีอะไรก็สามารถคุยกันได้ตลอดนะครับ ผม คุยกันได้เราเป็นเพื่อนกันได้นะครับ ก็ นี่คืออีกต้นหนึ่งที่มีความสวย ใช้ได้มากๆเลยครับนี่ครับด่างเหลืองสวยโคตรๆสวยมากนะครับ ตัวนี้คือแม่พันธุ์ ที่มีหน่อแล้วโอ้มีหน่อแล้วครับนี่นี่นี่มีหน่อแล้วครับนี่ ครับแทงหน่อแล้วครับ ประมาณนี้เลยนะครับ อ่าโอเคนะครับ อืมครับ สวยครับใช้ได้เลยนะครับ ต้นไม้ในสวนนะ มาดูต้นต่อไปครับ นี่ก็เป็นต้นแม่อีกต้นนึงครับที่มีความเป็นชุดแรกๆเลยครับ ต้นปีหกสี่เลยนะครับ นี่ ยังคงให้หน่ออยู่เรื่อยๆเยอะๆเลยครับไข่ก็เพียบเลยนะครับ ความด่างเหลืองสวยไม่ต้องพูดถึงนะครับ มาดูต้นต่อไปกันเลยครับนี่ครับ โอ้ใบช้ำน้ำซะแล้วไม่เป็นไรครับ แกะเลยครับพออยู่กับฝนนะครับ อยู่กับแดดอยู่กับฝนเป็นเรื่องปกติครับ เจอร้อนเจอเย็นใบเหี่ยวใบแห้งช้ำน้ำปล่อยครับธรรมชาติเลยครับ ผม นี่ครับ เพราะเจตนาของเราคือ เอาหน่อเขานะครับ เจตนาของเราคือเอาหน่อเขานะครับ นี่ครับ ครับส่วนจะมีความด่างเหลืองสวยประมาณนี้นะฮะ นี่ครับ ดูต้นต่อไปเลยนะครับ แม่พันธุ์ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ในสวนนะครับ ต้นนี้ครับเคยมีประวัตินะครับ ที่เคยเล่าให้เพื่อนๆฟังช่วงก่อนหน้านู้นสักสี่ห้าคลิปที่แล้วนะครับ ต้นนี้ครับถูกส่งไปที่โคราชนะครับ มีผู้สนับสนุนจากโคราชนะครับ ลูกค้า สั่งจากชัยนาทไป ก็ดำเนินการส่งไปที่โคราช ปรากฏว่าไปรษณีย์นั้นใส่ถุงผิดนะครับ ไปจังหวัดยะลาเลยนะครับ ไปจังหวัดยะลานะครับ ไปรษณีย์ยะลาโทรมาถามผมครับว่าต้องเอาไง ผมก็เลยบอกว่า ให้ส่งไปที่โคราชนะครับ ส่งไปที่โคราช ลูกค้าที่ซื้อโคราช ปรากฏว่าต้นไม้ถึงโคราชลูกค้าโทรมาหาผมนะครับว่า พะวงวิตกกังวลว่าต้นไม้จะไม่สมบูรณ์นะครับ ก็เลยบอกว่าให้ส่งกลับมาที่ พ่อค้านะครับ เพื่อทำการเปลี่ยนต้นใหม่ให้นะครับ ซึ่งผมก็ยินดีครับ ยินดีครับ ยินดีทุกอย่างนะครับ จัดการให้ลูกค้าทุกอย่างที่อยาก จะให้จัดการผมทำหมดทุกอย่างครับ จัดการส่งต้นใหม่ไปให้ครับอ่า ก็ประมาณนี้ครับ ใช้เวลาทั้งหมดจากชัยนาทไปโคราช โคราชไปยะลา ยะลามาโคราช โคราชมาชัยนาทแปดวันครับทั้งหมด เข้าวันที่เก้านะครับ ปรากฏว่าต้นไม้ใบเหลืองนะครับ หนึ่งที่เหลืองเหลืองเพราะว่าใบมันแบบอับนะอับอากาศนะครับ สองก็คือ ต้นไม้ก็ต้อง ก็ต้องเจอกับความเรียกอะไร ความ อ่าเหมือนเหมือนไปส่งต้นไม้ไปที่ระกำลำบากนะครับ โอเคนะครับ ปรากฏว่าเรียบร้อยส่งมาถึงชัยนาทผมก็ลงปลูกใหม่เลยนี่ครับลงนี้ครับคือต้นนี้เลยนะครับ เรียบร้อยเลยครับพี่หน่อสวยซะด้วยโอเคนะครับ <laughs> ต้นนี้คือต้นที่มีประวัติอันยาวนานนะครับ ก็ต้องบอกว่าต้นนี้โอ้โหเดินทาง ไปอีสานไปใต้ไปใต้อีสานแล้วมาภาคกลางนะครับออกหน่อได้สวยมากครับดูครับ หน่อถือว่ามีความสวยมากครับอันนี้เป็นหน่อสองหน่อแรกแล้วนะครับที่กำลังแทงมานะครับ ครับ ดูแม่นี้ครับแม่นี้ก็ด่างเหลืองสวยใช้ได้นะครับ ครับนี่ด่างฮาร์ปเลยครับ ความด่างเหลืองสวยจัดแบบนี้นะครับมีที่สวนผมนะครับ ก็ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับที่ให้การสนับสนุน สวนผมนะครับก็อุดหนุนต้นไม้ไปครับ ขอบคุณมากจริงๆนะครับขอบคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่านมีความสุขในการเลี้ยงต้นไม้นะครับ ขอบอกเลยครับว่าพ่อค้ารู้สึก ภูมิใจมากนะครับเวลาลูกค้าส่ง ส่งข้อความทางไลน์มาบอกครับว่าต้นไม้ปลูกแล้วตอนนี้โตแล้วประมาณนี้ส่งรูปภาพมาบอกครับว่าประมาณนี้อ่าเหมือนเป็นการคุยกันนะครับ ก็ลูกค้าที่ที่ซื้อจากสวนผมไปสามารถคุยกับผมได้ตลอดนะครับ สามารถแบ่งปันอะไรได้เลยนะครับคุยกันได้นะครับ เพราะว่าเราก็คือเพื่อนกันนะครับ เราคุยกันได้ตลอดนะครับ ปลูกไอ้นั่นบำรุงไอ้นี่ดีไหมดีไหมอะไรอย่างเงี้ยครับถามว่า ดีไหมก็ ก็คุยกันได้ตลอดเวลานะครับ สามารถคุยกันได้นะครับ นะครับ ซึ่งบางทีก็มี มีลูกค้าถามนะครับ ว่าถามอยู่ หลายๆคนนะครับว่า เออเวลาสวนผมเนี่ยเวลาแยกหน่อของบอนหูช้างด่างเหลืองแบบเนี้ย เวลาแยกหน่อพวกเนี้ยไปเนี่ย เวลาลงอะไรเงี้ย จำเป็นไหมจะต้องไปเข้าตู้อบ มันเป็นคำถามที่ผมรู้สึกว่า เออต้องหาคำตอบนะครับ ต้องหาคำตอบให้ได้ ต้องตอบคำถามนี้ให้ได้นะครับ แล้วก็รู้สึกว่าเราเนี่ย ก็ต้องตอบลูกค้าด้วยความสัตย์จริงนะครับว่า อ่าต้นไม้ในสวนข้างบ้านที่ผมปลูกนะครับ เวลาผมแยกหน่อแล้วนะครับ เวลาผมทำการแยกหน่อแล้วเนี่ย ผมบอกเลยนะครับว่า ผมไม่เคยเอาเข้าตู้อบนะครับ แล้วผมก็ไม่รู้ว่าตู้อบ มันต้องอบต้นไม้ยังไงครับ คือไม่เป็นเลยครับ ซึ่งเวลาที่ผมทำการแยกหน่อของ บอนหูช้างด่างเหลืองด่างขาวเนี่ยไม่ว่าจะเป็นด่างเหลืองหรือว่าด่างขาวนะครับ เวลาแยกเขาเสร็จนะครับ ผมก็ เอาลงกระถาง ลงกระถางเสร็จก็ไว้ในร่ม ไว้ในร่มในบ้านนะครับ ที่ไม่โดนฝนนะครับ อันดับแรกคือมัน บางทีต้นไม้เนี่ยเขามีความด่างครับ เขามีความด่าง เนี่ยแบบนี้ครับ หน่อแบบนี้ครับ มีความด่างเหลืองนะครับ เวลาถ้าเราไปตากแดดเลยเนี่ย อันดับแรกต้นไม้ก็เดี๋ยวจะช้ำนะครับ แต่ช้ำก็เลยต้องเอาไว้ในที่ร่มก่อน ที่ร่มก็คือหนึ่งไม่ให้โดนแดด ไม่ให้โดนฝนก่อน เหมือนประมาณอนุบาลนะครับ แต่ของผมก็คืออนุบาลของผมคือไม่เอาเข้าตู้อบ คือผมไม่รู้จักตู้อบเลยครับ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะทำทำไมนะครับ เพราะว่า ทำอย่างนี้มาตั้งแต่แรกแล้วครับ ก็เลยรู้สึกว่าต้นไม้ เวลาผมแยกกันเนี่ย ก็จะรู้สึกว่า เขาก็รอดนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ต้นไม้ที่ผมแยกแล้วเอาลงกระถางเนี่ย แล้วก็เอาไปอนุบาลในบ้านนะครับ ในใต้ร่มชายคาบ้านนะครับ ยังไม่เอาตากแดดตากฝนนะครับ ก็รอดร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกต้นนะครับ รอดทุกต้นนะ แล้วก็สามารถโตได้ปกตินะครับ ก็ไม่มีอะไรที่จะต้องมาบอกว่าไม่ ไม่ได้เข้าตู้อบแล้วต้นไม้ตายหรืออะไรเงี้ย มันไม่มีนะครับ ยังไม่เคยมี ผมยังไม่เคยเจอเหมือนกันนะครับ บางทีก็รู้สึก เฮ้ยเราทำถูกหรือเปล่า บางทีเราไปดูคนอื่นเขาทำเขาต้องอบก็ต้องอะไรเงี้ย ผมก็ ก็ยังงงว่าเอ๊ะทำไมเขาต้องอบกัน หรือว่าเขาอบเพราะว่ามันชัวร์หรือว่ามันเป็นสิ่งที่เขาทำกันหลายๆคนแล้วเขาทำกันต่อๆกันมา แต่ของผมเนี่ยคือเวลาลงลงกระถางเล็กแล้วเนี่ยแยกหน่อลงกระถางเล็กแล้วเนี่ย ผมก็เอาไว้ แยกเฉยๆครับรดน้ำปกติรดน้ำวันละครั้งครับไว้ใน ในร่มนะครับอนุบาลสักสามสี่ห้าวันอาทิตย์นึงอะ อนุบาลสักอาทิตย์หนึ่งนะครับผมก็ประมาณนี้นะ อนุบาลก็รดน้ำปกตินะครับยังไม่เอาตากแดด ประมาณอาทิตย์หนึ่งครับ หลังจากนั้นก็พอรู้สึกว่า ต้นไม้เวลามันมีแทงหลอดขึ้นมาครับสมมติว่ามีสองใบใช่ไหมครับ เวลามีสองใบอย่างเงี้ยแทงหลอดใหม่ขึ้นมาแสดงว่าอ่าโอเคต้นไม้รู้สึก ว่ามีการเจริญเติบโตและเริ่มทำการ สามารถอ่า สามารถไปต่อเจริญเติบโตไปต่อได้นะครับ ก็จะรู้สึกว่าเราจะต้องเอาเข้ามาในที่ร่ม ที่แบบมีแสงแดดส่องถึงนะครับเพราะว่าต้นไม้จำเป็นต้องใช้แสงแดดในการสังเคราะห์แสงเพื่อเป็นอ่ เพื่อเป็นอาหารให้กับบำรุงต้นนะครับ ปกติซึ่งอันนี้เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับ ก็คือสรุปก็คือที่สวนผมเนี่ยเวลาแยกหน่อออกมาแล้วเนี่ย ที่ลูกค้าถามมามีเพื่อนถามมาว่าได้ต้องเอาอบไหม คำตอบผมคือไม่ได้อบนะครับ ไม่ได้เอาเข้าตู้อบนะฮะ ก็คือไม่รู้จักตู้เลยครับทำไม่เป็นเลยครับ ตู้อบทำไม่เป็นเลยครับทำยังไงไม่รู้นะครับ เราไม่เคยใช้นะครับ ก็บอก บอกตามความจริงเลยครับว่า ไม่เคยใช้ตู้อบนะครับ ตามนี้เลยนะครับ ไม่เคยใช้ตู้อบในการอบต้นหน่อบอนหูช้างด่างเหลืองด่างขาวที่แยกออกจากต้นแม่ใหม่ๆเลยครับ ก็ แยกเสร็จปั๊บเอาลงกระถาง แล้วก็เอาไว้ในร่มอ่าพอไว้ในร่มปั๊บเราก็ รอสักอาทิตย์หนึ่งอ่าพออาทิตย์หนึ่งรู้สึก โอเคแล้ว การที่เราไปแยกเขาได้รับการกระทบกระเทือนเนี่ยก็ต้อง ดูว่ามันต่อเนื่องหรือยังต่อเนื่องหรือยังใบมันเกิดใหม่ไหม รดน้ำแล้วมันมีการกระเตื้องไหมมีการกระตุ้นของใบไหม อย่างเงี้ยก็คือโอเคแล้วสำหรับที่สวนผมที่ทำมาตลอดนะครับตลอดระยะเวลาตั้งแต่ ทำเริ่มทำสวนข้างบ้านใหม่ๆนะครับ ก็ตามนี้นะครับก็คือคำตอบครับ ไม่เคยเข้าตู้อบเลยครับแยกเสร็จปั๊บผมก็เอานี่เลย แยกใส่กระถางแล้วก็ปกติเลยเอาปล่อยอย่างนั้นธรรมชาติเลยครับ เอาธรรมชาติเลย แยกเสร็จก็ทำตามธรรมชาตินะครับ ก็ขอบคุณ เพื่อนๆที่ถามคำถามเข้ามานะครับแล้วก็ตอบ ตอบตามความเป็นจริงที่สวนผมทำอยู่นะครับว่าทำอย่างไรนะครับเวลาแยกหน่อของบอนหูช้างด่างหรือด่างขาวนะครับ ประมาณนี้ครับ ก็ ยามเย็นๆนี้ก็มีความสุขมากๆนะครับก็ มีความสุขจริงๆครับบอกเลยครับว่า มันเป็นอะไรที่รู้สึก มีความสุขมากๆนะครับโอ้โหดูนะครับเพื่อนๆดูนะฮะ ดูลายของเขานะครับ บอกเลยครับว่ามันสุดๆจริงๆครับความสุขนะฮะ ครับ มาชมบอนหูช้างด่างขาวกันหน่อยครับนี่ หน่อที่ลูกค้าจองไว้ครับนี่ครับ ลูกค้าจองกันหมดเรียบร้อยเลยครับ ขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับที่เป็นกำลังใจให้ช่องพี่เหน่งสายฮานะครับ ฝากรบกวนพี่ๆเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับว่า อยากให้กดกด กดติดตามกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องพี่เหน่งสายฮาได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับก็กราบขอบพระคุณอย่างยิ่งจากใจจริงนะครับ เป็นเป็นอ่าช่องที่ทำต้นไม้จากความ เป็นความชอบความรักนะครับทำจากความชอบความรักแล้วก็อย่างอื่นก็จะตามมาเองครับแล้วก็มีความซื่อสัตย์ในการทำต้นไม้ในการส่งของให้ลูกค้านะครับ ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับวันนี้ก็ เพื่อนๆท่านไหนสามารถ สอบถามกันได้นะครับในคอมเมนต์สอบถามมาได้เลยนะครับ ไอ้นั่นไอ้นี่อะไรยังไงคุยกันได้ตลอดนะครับคุยกันได้นะครับผม สำหรับวันนี้ก็ ต้องบอกว่า ขอบคุณอีกครั้งนะครับสำหรับการติดตามนะครับสำหรับ การติดตามช่องพี่เหน่งสายฮาแล้วก็ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ ในการ มาซื้อต้นไม้ที่สวนข้างบ้านของผมนะครับขอบคุณมากๆนะครับ ตอนนี้ก็ต้องบอกว่า ขอบคุณครับสวัสดีครับผมบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ แหม ถ้างั้น
อย่าลืมกดติดตามช่องพี่เหน่งสายฮาด้วยนะครับ พี่เหน่งก็มาเอาไว้